สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาสอนทำเมฆใน Maya tutorial นี้จะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนก็คือการทำโมเดลด้วยการใช้เทคนิคของ Deformer แล้วขั้นตอนที่2เนี่ยเราจะมีการสร้าง Material ที่เรียกว่า volume material ใช้ในการทำกลุ่มแก๊สนะครับกลุ่มควัน กลุ่มเมฆสำหรับในช็อตที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยตัวละครเนี่ยจะมีการตกลงมาแบบไม่มีจุดสิ้นสุดเป็น infinite fall นะครับแล้วก็จะมีเมฆที่ลอยผ่านขึ้นไปนะครับลักษณะของเมฆที่ผมต้องการเนี่ยอยากได้เมฆที่มี shape เป็นการ์ตูน แต่ว่ามีลักษณะ material ที่คล้ายเมฆจริง เพื่อที่จะมาเติม detail ให้มันมีความสมจริงมากขึ้นนะครับสำหรับการสร้างโมเดลก้อนเมฆเนี่ยเราจะเริ่มจากการใช้ polygon sphere ที่ polygon sphere นะครับเราจะต้องทำการเพิ่ม subdivision นะครับทั้ง subdivision axis แล้วก็ subdivision height นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะขอใช้เป็นค่าสัก 40 นะครับ ขอให้มีความละเอียดนะครับ จากนั้นเราจะทำการ scale model เนี่ยออกเป็นแนวยาว เพื่อให้มันมีการรับกับรูปทรงของความเป็นเมฆนะครับ เราอาจจะขยายโมเดลขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปเราจะไปที่ deform ที่ texture นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ตอนนี้เราจะมีการใช้งาน texture deformer สิ่งที่เราเห็นเล็กๆ ตรงกลางก็คือแผ่นของ texture deformer นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวฉาย texture เข้าไปทำการ deform หรือว่าดัดในเรื่องของจุดของโมเดลที่เป็น sphere ของเรานะครับ เราจะไปที่ attribute editor นะครับ จากนั้นเราทำการ select texture deformer นะครับ ที่ texture นะครับ กดปุ่มด้านหลัง เราจะใช้งาน 3D texture ตัวที่ชื่อว่า volume noise นะครับ volume noise เนี่ยจะเป็นลักษณะของ pattern สีขาวดำที่มีความขยุกขยิก เป็นลักษณะของการ project texture นี้เข้ามาทั้ง 3 แกนนะครับ เราถึงเรียกมันว่า 3D texture นะครับ หลังจากที่ texture ถูก project เข้ามาแล้วทำการ select texture deformer จากนั้นเราจะเปลี่ยน point space ให้เป็น world นะครับ เปลี่ยน direction ให้เป็น normal นะครับ direction จะถูกยิงออกจากหน้า face นะครับ มันจะทำให้การ deform ที่เกิดขึ้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีลักษณะออกจากจุดตรงกลาง แล้วพุ่งออกไปรอบๆ เราจะเห็นโมเดลของเราเนี่ยมีความขยุกขยิกเกิดขึ้นแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราจะไป adjust ใน detail ของตัว volume noise select ที่ตัวโมเดลนะครับ node volume noise นะครับจะอยู่ทางด้านขวานะครับ เราจะไป adjust frequency ลง นะครับ อาจจะใช้ frequency ที่น้อยนะครับ ประมาณ 0.4 นะครับ เพื่อที่เราจะได้รูปทรงของโมเดลที่ดูแล้วเป็นมวลใหญ่ๆ ถ้าเมื่อไหร่เรา select โมเดลแล้วเราเลื่อนโมเดลไปมาเนี่ย เราจะเห็นว่า deformer เนี่ยก็จะยังคงทำงานอยู่ไม่ว่าเราจะเอาโมเดลของเราไปที่ไหนนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเมฆหลายก้อนนะครับ เราสามารถที่จะ duplicate โมเดล ออกไปจากเมฆที่ถูก deformer อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะมีเมฆหลายก้อนนะครับ ให้เราทำการ select model เลื่อนเมฆของเราขึ้นไปด้านบนสักนิดนึงให้มันได้ฟอร์มที่มีความ random จากนั้นกด Ctrl D นะครับ แล้วลากเมฆออกมาไว้ทางด้านซ้ายนะครับ select เมฆที่เป็น original นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กด Ctrl D นะครับ duplicate เมฆออกมาอีกก้อนหนึ่งนะครับ เราจะใช้วิธีนี้ในการ เหมือนกับ random shape ของมันนะครับ โดยการเลื่อนไปมาแล้วก็เราชอบ shape ตรงไหนให้เรา duplicate ออกมาเก็บไว้นะครับ ตอนนี้ผมได้เมฆมา 4 แบบแล้วนะครับ เราอาจจะลองเข้าไป adjust ตัว texture deformer อีกนะครับ เดิมทีเราใช้ frequency อยู่ที่จุด4นะครับ ถ้าเราต้องการเมฆรูปทรงที่มีความซับซ้อนขึ้นให้เราเพิ่ม frequency ให้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราต้องการเมฆที่มีความซับซ้อนที่น้อย รูปทรงมีความเป็นการ์ตูนมากขึ้น ให้เราลด frequency ลงนะครับ อย่างในเคสนี้ผมจะขอใช้ค่าจุด15นะครับ เลื่อนหาเมฆนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทำการ duplicate shape ในจังหวะที่เราชอบออกมา duplicate ออกมาเก็บไว้ได้เรื่อยๆนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนซอสที่เราจะใช้ในการ create shape ต่างๆนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ผมพอใจกับเมฆที่ผมมีแล้ว หลังจากที่เราได้ทำการวางเมฆโดยการใช้ Mesh เราจะต้องทำการ select ทั้งหมดนะครับ คลิกขวา assign favorite material ใส่ standard surface ลงไปนะครับ จากนั้นมองที่ attribute editor ทางด้านขวานะครับ เราจะเห็น standard surface อยู่ที่นี่นะครับ เราจะกดปุ่ม go to output 1 ครั้ง สิ่งที่เรากำลัง select อยู่ตอนนี้เรียกว่า shading group นะครับ ที่ surface material standard surface 20 เราจะต้องทำการเบรกทิ้งไปก่อนนะครับ คลิกขวา break connection นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปที่ volume material นะครับ กดปุ่มด้านหลัง จากนั้นไปที่ Arnold ไปที่ Shader นะครับ เราจะใช้งาน AI Standard Volume เราจะทดลองนะครับไปมองที่มุม Camera 1 ในการ Render นะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็น CPU Render นะครับ สิ่งที่เราได้ในตอนนี้คือเมฆของเราเนี่ย มันจะเป็นสีดำ เราจะต้องมา select นะครับ ตัวโมเดลของเรา ผมใช้ Mesh ในการช่วยกระจายโมเดล ดังนั้นผมจะต้องไปเลือกที่ Mesh Repo Mesh จากนั้นเข้าไปที่ Shape Node นะครับของตัวโมเดลชิ้นนี้ ไปที่แท็บ Arnold นะครับ เปิดขึ้นมาเลื่อนลงมาด้านล่างไปที่ Volume Attribute นะครับ เราจะมากรอกค่าที่ควบคุมหน้าตาของ Volume ที่นี่นะครับ โดยที่เราจะใช้ค่า Step Size เท่ากับจุด1และ Volume Padding เท่ากับ 1 นะครับ ทดลอง render อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ Volume ของเรามาแล้ว เราสามารถจะทำให้เจ้าก้อนแก๊สของเราเนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นได้ด้วยการจัดแสงนะครับ ในซีนนี้เดิมทีเนี่ยผมใช้เป็น HDRI ที่ค่อนข้างมืดนะครับ มันเป็นแสงเย็นนะครับ ดังนั้นผมจะขอใส่แสงเติมเข้าไปเป็น directional light สักหน่อย เรามาดูที่ attribute ของก้อนเมฆกันสักนิดนะฮะ ไปที่ตัว material AI Standard Volume นะครับ ที่ AI Standard Volume เนี่ย มันจะมี attribute พื้นฐานเนี่ยอยู่หลายตัว density นะครับ ก็คือความหนาแน่นของเมฆนะครับ ยิ่ง density เยอะนะครับ เมฆยิ่งทึบนะครับ แบบนี้นะครับ ค่า default คือค่า 1 นะครับ ค่าตัวที่ 2 ที่เราควรจะไป adjust scatter นะครับ ลักษณะของแสงที่มีการซึมนะครับ ให้เป็นสีอะไรนะครับ จะขอปรับสีให้มีความสว่างมากขึ้น weight อยู่ที่ 1 นั่นแหละ weight คือน้ำหนักนะครับ ค่าตัวต่อไปคือ displacement นะครับ เราลองกดที่ด้านหลัง displacement นะครับ จากนั้นเราจะไปที่ Arnold นะฮะ texture นะครับ เราจะใส่ AI noise ลงไปนะครับ ลอง IPR render นะครับ ตัว AI noise นะครับ มันก็จะไปทำการเป็นเหมือนกับ displacement map ที่ไปดันตัว volume ให้มีลักษณะพื้นผิวที่มีความขรุขระนะครับ มีลักษณะของ texture noise เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปจูนมันได้ ก็จะมีค่าอย่างเช่น octave ถ้ายิ่ง octave เยอะเนี่ย ความซับซ้อนของ shape จะยิ่งมีเยอะ จะยิ่งมีถี่ขึ้นนะครับ ผมจะใช้ octave อยู่ที่ 2 นะครับ แล้วเราสามารถที่จะปรับ scale x y z ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ยิ่งเราปรับ scale เยอะนะครับ texture ที่ mapping ลงไปในแกนนั้นก็จะมีความถี่ เช่น ที่ช่องที่ 2 มันคือแกน y ถ้าเกิดว่าผมใส่ 10 เข้าไปที่ texture แกน y เนี่ย noise ในแกน y เนี่ยมันจะถี่มาก มันก็จะไปขึ้นเป็นลักษณะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราใส่ค่าที่น้อยอย่างเช่นจุด2นะครับ ลักษณะของ noise ก็จะเป็น noise ที่ห่าง มันก็จะทำให้ noise pattern เนี่ยมีลักษณะสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างในกรณีที่เราต้องการให้ noise pattern เนี่ยเป็นลักษณะแบบใหญ่ ๆ เลยนะครับ ไม่ต้องการให้มีริ้วอะไรมากๆนะครับ เราก็ใช้ค่าที่น้อย ถ้าเกิดเราต้องการ noise pattern ที่เป็นริ้วมากๆ มีความละเอียดขึ้นให้เราเพิ่มสเกลขึ้นนะครับ ในที่นี้ผม จะใช้ค่าที่ไม่ได้เยอะนะครับ ผมจะขอใช้สเกลอยู่ที่จุด8นะครับ ทั้งหมดเลยทั้ง 3 แกนนะครับ หลายครั้ง ในซีน ที่มีการใช้เทคนิคที่ซับซ้อนผสมกันนะไม่ว่าจะเป็นขน ไม่ว่าจะเป็น volume หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกบางอย่างที่เรามีการเรียกใช้งานเนี่ย มันอาจจะต้องจัดแสงแยกกันในแต่ละส่วนนะครับ เราอาจจะต้องจัด character render แยกไป แล้วเราอาจจะต้องมาจัดพวก กลุ่มควันกลุ่ม volume render แยกไปนะครับ มันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับ ในเคสนี้ก็ดูไปในทิศทางนั้นเช่นกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เวลาตรงนี้ในการ adjust นะครับ ให้ได้หน้าตาของเมฆในแบบที่ผมต้องการนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูผลลัพธ์ในตอนจบกันนะครับ และทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่เราได้นำมาฝากท่านในวันนี้นะครับ ผมอาจารย์พรจาก Right CG นะครับ ขอขอบคุณท่านสำหรับการรับชมและพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ